ดีครับ พบกับต้าดั้มซิ่งสุโขทัย วันนี้เราทำงานหน้าฝนนะ นี่เป็นไง ตอนนี้เรามาสามคันก่อนนะ นี่เรารอรถไถเคลียร์หน้างาน อันนี้เราก็มาถมไว้นะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว อันนี้เราจะถมต่อด้านหลังนะ ไหวไหมนะไอ้หนู จะลื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แม่จอดพอดีเลยเนาะ <laughs> พลัง 175 เชื่อไหมเนี่ย คันนี้เนี่ย รถปีไหนวะ ปี 67 หรือ 66 หรือเปล่า เอ้ย 56 หรือเปล่า โทษที 56 หรือ 57 นะ สภาพยังดีอยู่เลย 3 เมตรปล่อย ได้มาแบบ เขาเรียกอะไรนะ 1 ใน 100 เนาะ เอามาไมล์แค่ 20,000 เองนะ รถเก่าปี รถไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วพวกเอามาต่อคอกไว้ งานเหมานะ งานเหมา นี่เรามาดูรถไถดันหน้างาน คันอื่นอยู่บ่อนะ จอดรอกัน เพราะตรงนี้มันเป็นทางโค้งเนาะ เมื่อก่อนไหนว่าจะเปิดร้านไอ้ไก่ย่างอะเนาะ เออ ไม่เห็นเปิดเลย เมื่อเดิมก็ว่าจะเปิดร้านไก่ย่างอยู่อะ เจ้าของอะ ก็คุยกับเจ้าของไอ้ปิ๊ โน่น ไอ้โน่นผมก็ถอยลงไปเทนะ
ไม่ได้ยินไงว่าวอ
เออ ลองวอไปดู กี้นี่ก็วอไปอะ พอเวลาเขาคุยมาได้ยินไหม เออ ลองวอไปดิ
ไอ้นี่ที่วอไปได้ยิน
ได้ยิน
เออ ได้ครับ
นี่บอกแล้วให้จอดไอ้ตรงไมคโครอะ ชมบรรยากาศ
ปั๊บ อยู่แม่งพอดีเลย
เออ ดับเครื่องพอดีเลย กระชากกระชากถอยหลังมา แต่เรามารอดูตอนเทนะครับ 175 เข้าหน้างานนี้รอดไม่รอด <laughs> รอดไหม ขับอย่างนี้อย่าขับเลย ถอย <laughs> เทครึ่งนึง ครึ่งนึง ถ้าพุ่งมาอาจจะได้อยู่นะ ถอยลุง ถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อย พอ พอ
มันเบาแล้ว มันไปได้แล้ว
ใช่ ไปเลย โอ้ มันไม่เหยียบเองอะ ไอ้หาเนี่ย ถอยหลัง พอ เหยียบหน่อยดิ เออ น่ะ รถมันยังแรงเนี่ย
เนี่ย วน
เดี๋ยวมันจะรอดไหม <laughs> ได้ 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 <laughs> โอ้โห แล้วผมเรเดียนจะไปได้ไหมเนี่ย พี่มันแอบแล้วมันจะมาได้ไหมน่ะ แอบแล้วไถดึงกลับอย่างเงี้ย พอ พอ ถอย <laughs> ไปเลย ไปเลย ผ่อนทำไมแล้ว คืนล้อ เออ มันต้องงั้น รอก่อน <laughs> พี่เจ๋เอารถมาจอดถ่ายทำคอนเทนต์หน่อย ไปแล้ว พอ พอ รอก่อน เออ เทปูก่อนไม่ดีกันน่ะ ข้างล่างดินมันแน่นอยู่อะ ปูบางๆ ไปก่อนก็ได้เจ๊ เดี๋ยวถ่ายรถพี่ก่อนแล้วกัน <laughs>
ล่องเลยอะ อะไรยังไม่อย่างนั้นเลยเราไปนี่เราทำเป็นทางเลี้ยวมอง
ถ้า
แล้วมันบาดแล้วค่อยไถออกมาครบ
พอไอ้นู้นมันแน่นเราค่อยไปจับไอ้นู้นเนาะ
ไม่ต้องไปขุดก้อนเลยบาดว่าบาดแค่นี้พ่อชอบหัวไปแค่นี้พอ พอเรา เล่นบาดด้วยมันอย่างนั้นก็
นี่ป่าเราเลนออก นี่แหละทำงานหน้าฝนก็จะ เละเทะหน่อย ปูเราปูแค่ไม่ให้มันลื่นเฉยๆ
เดี๋ยวเราก็ถามเลยสิ
วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็แน่น มันไม่ได้ยุบมันลื่นเฉยๆ พอมันยุบมันแกไปแล้วแต่ตอนนั้นเราก็วิ่งบนนี้กันนะ เดี๋ยวรอชมกันต่อไปเดี๋ยวมาดู 4J กันบ้าง 4J ตอนแรงใช่ไหม อันนี้เราก็วิ่งแกมีแต่ทีมงานเนาะ แต่ก็ไม่น่าลื่นแล้วล่ะ แหม ออกควันให้เราซะด้วย แรงอยู่ มันเสียจังหวะตอนเลี้ยวอะเนาะ
นี่มันจะถึงหมอน้ำ
เอ๊ะเราล่อหน้ามันนี่ได้ปะเว้ย ว้าว นี่เป็นไง เออ โอ้โห สุดยอด ไปเดี๋ยวผมไปขยับรถผมกัน ประเด็นอีกแล้วครับ FC ติดหล่มหน้าจมอีกแล้ว ว้าวุ่นกันเลยทีนี้ FC ตัวแรง น่าจะขึ้นแล้วมั้งรอบเนี้ย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าหน้ามันต้าน มันติดอะไรวะน่ะ โยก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 ไม่ได้แล้วน่ะ ขึ้นแล้ว เรียบร้อย ว้าวุ่นจะได้ 175 ติดหล่มอีกแล้ว <laughs> มาถ่ายเลย ฝนตกปรอยๆ นะ นี่แหละชีวิตรถดำหน้าฝน ดึงก็น่าจะขึ้นนะ เลย อ๋อ ไม่เข้าไปเทด้านไหน เอา เดี๋ยวได้ฮะ ก็รอนานเอง โอ้โห เนาะ คันเก่ามันลุยหนึ่งนะ เออ ไม่ มันมีโลไง พอแล้ว คันเก่าเมื่อก่อน 145 นะ เปลี่ยนไป 175 แล้วคันนี้ เมื่อก่อนมีสโลว์อินเตอร์ด้วยนะ ไป เดี๋ยวผมเทดินก่อน เอา ได้ช็อตเด็ดในบ่ออีกแล้ว ฝนก็มารถก็ติด เอาดำลงก่อน ได้ไหมน่ะ จะขึ้นไหมน่ะ มันต้องลงมา โยกได้ไหม ถอยได้ไหม โยกอีก ลองโยกอีกทีนะ <laughs> ไม่ยอมลงด้วยนะ ความจริงก็ต้องลงมานั่นนะ ว้าวุ่นเลย แล้วผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ ดึงเบรกมือป่าวะน่ะ ดูเบรกมือให้หน่อยเนาะ เบรกมือ เดี๋ยวไหลมันชนรถไอ้ออยอะ ยกขึ้นยกลง ยกให้ดินมันออกอีกหน่อยได้ไหม เหรอ เดี๋ยวลองนั่นดูดิ เอา ได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว เมื่อกี้ติดหน้าบ่อ ว้าวุ่นกันเลยทีนี้ ฝนตก ลื่นนี่ครับ จะร่วงสระแล้ว ดีนะ โอ้โห ถ้านั่นไปเนี่ย ใจคอไม่ดีเลยนะเนาะ
ไปไม่ได้อะ ก็มันหมดฟรีตั้งหลาย ดูกันดูมันดูมันขึ้นอะ ยังจะให้ดูกัน
เออ หนักนักเลย
เออ กับลงซ้าลื่นด้วย เราก็ขอบซ้า กองเชียร์ สโลว์เหลืองมาแล้ว
มุมนี้เยอะๆ ดีนะ
ใช่ ในตรงนู้นน่ะ มันเดิมมันมีคันนะ ล้อออกหมดเลยอะ
ไปล้อคันออกหมดเลยอะ
มันก็น่ากลัว มองแค่นี้เลี้ยวเลย
นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าเนียนๆ นะมึงไหลไปนู่นแหละ
จริงไง เมื่อกี้เนาะ
เออ
สโลว์เหลืองมาแล้ว เปิดทางน้ำก่อน ต้องตักดินออกก่อน อย่างนั้นนะ ยาก มาแล้ว โอ้โห โอ้ย ชิบ เนี่ย ต้องค่อยๆ ต้องใส่เกียร์ค่อยๆ ไม่ต้องแตะคันเร่ง พอ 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 เอาน้ำขัง เฮ้ย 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 ขยับเลย เราต้องอยู่ฝั่งนี้ โอ๊ย ฝนก็ตก อันนี้ผมยืนกลางร่มนะ ใจเสียเลย คนขับ ต้องให้คนขับเนาะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรร่วงวะ เกือบไป ฮะ จะขึ้นได้ป่ะน่ะ มันต้องรอแมคโคร
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้
เฮ้ย ขึ้นอะไรเฉียงงั้นเล่า เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้
แล้วจะไปขึ้นเฉียงงั้นก็ได้เหลืองไงงั้นน่ะ เดี๋ยวเฮ้อ
ตรงก็ไม่ได้ มันลื่นหมดนะ ตรง
ไม่ มันต้องขึ้นตรงๆ ไง ถ้าขึ้นเฉียงปุ๊บ ตาข่ายมันเป๋เลยนะ
ให้ดูเบรกหน้าลื่นนะ
รอแมคโครกัน
ขึ้นจากไอ้ตอน
เพราะว่ามันเป็นมัน มันยังไม่นั่นนะ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าตรงนู้นหรอก ไม่ได้ ต้องรอแมคโครก่อน ต้องตีโค้งไปทางนู้นแล้วก็โยกโยกเอาหน่อย เป็นผมก็ใจคอไม่ดีเนาะเมื่อกี้เนาะ แล้วอยู่สาลึกด้วยนะเนี่ย ดัน เรียบร้อยหนึ่งคัน ว้าวุ่นเลย 175 ขูดไม่ได้ ฝนมันยังตกกัน ฮะ ฝนมันยังตกอยู่ ถ้าขูดจะเละเลย ฝนมันยังตกอยู่อัน ได้เรื่องเลย เดี๋ยวผมรอถ่ายคันนี้คันสุดท้ายนะ แต่คันนู้น เดี๋ยวผมต้องเดินไปเอารถด้วย รถผมก็อยู่นู่น นู่นข้างล่างนู่นนะ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง ค่อยๆ ค่อยๆ ไปเลย ค่อยๆ ไปเลย ไม่เป็นไร ค่อยแตะคันเร่ง นี่ ไปเลย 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 ถอยมาเงี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปเอารถก่อนนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ